กระทิงดุคันนี้โดนกระบะฟอร์ดสวนกลับจนหน้าเสีย ในขณะที่คนงานทั้งสองกำลังกลับบ้านและวิ่งอยู่บนทางไฮเวย์ อยู่ๆเขาก็โดนแลมโบคันนี้เข้ามาท้าทาย มันเป็น challenge ของนักซิ่งที่มักเกิดขึ้นบ่อยๆบนไฮเวย์ โดยที่คุณจะถูกประกบและถูกเร่งเครื่องใส่ หากว่าคุณเร่งเครื่องตอบรับ แสดงว่าคุณตอบตกลงการแข่งขัน และใช่ครับ กระบะคันนี้เร่งเครื่องกลับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ถูกจัดฉากขึ้นแต่อย่างใด เพราะคนขับกระบะก็ไม่รู้ตัวว่าจะถูกท้าทาย และเขาเป็นคนบอกเองว่านี่คือครั้งแรกที่เขาเจอการท้าทายแบบนี้ แต่แน่นอนว่ากระบะเองก็มีเซอร์ไพรส์ให้แลมโบคันนี้เหมือนกัน เพราะเขาเองก็ชอบความเร็ว และขุมพลังที่อยู่ในกระบะคันนี้ คือเครื่องยนต์โคโยตี้ V8 5.0 ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องตัวสุดของ Ford Mustang นั่นเอง แต่มันถูกจับมาวางใน F150 คันนี้ และถูก modify เครื่องมาแล้วกว่า 830 แรงม้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตอนจบจะเป็นยังไง